สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดเรื่อง สวนป่าครับ เอ่อ ก่อนหน้านี้ก่อนที่ผมจะตัดสินใจ สร้างสวนป่า ที่ พื้นที่บุรีรัมย์นะฮะอำเภอกระสัง ครับพื้นที่ของผม ผมกั้นพื้นที่ไว้ประมาณ สิบไร่ เพื่อจะทำสวนป่า แรงบันดาลใจนะฮะก่อนหน้านี้นะฮะนี่ฮะพื้นที่มันจะแห้งแล้ง เวลาผมคือธรรมดาเนาะเด็กหนุ่มเข้ากรุงเทพมาหางานทำกลับไปบ้านแต่ละครั้งก็เจอ เวลาช่วงหน้าแล้งเนี่ยจะเจอแต่พื้นที่แห้งแล้ง ซึ่งมันดูแล้วมันสลดใจมากครับ มันมีแต่ความแห้งแล้ง วัวควายก็ไม่มีแม้แต่หญ้าที่จะกิน มันแห้งแล้งจริงครับ หดหู่ใจ ไร้ชีวิตชีวา มันก็ทำให้ผมคิดผมคิดอยู่ประมาณหลายปีแหละผมคิดว่าผมจะทำยังไงให้พื้นที่มัน มันอุดมสมบูรณ์เนี่ย เพราะว่ามันก็เกิดความขัดแย้งทางความคิดกับทางพ่อแม่เหมือนกันเพราะพ่อแม่เขาก็กลัวว่าจะเสียที่จะเสียอะไรสุดท้ายเขาก็ผ่านไประยะหนึ่งเขาก็ยอมให้ผมทำนะฮะ ก็ช่วงนั้นก็มีปัญหาเรื่องน้ำถ้าผมทำเนี่ย มันจะรอดไหมผมก็คิดอยู่ ผมก็ไม่สนใจตัดสินใจทำเลย ผมค้นพบว่าการปลูกต้นไม้หน้าแล้งโดยไม่มีน้ำก็รอดเหมือนกัน ซึ่งทฤษฎีนี้ผมไปค้นพบจาก กูรู ใน Google ในโปรเจกต์ของ เอ่อในหลวงรัชกาลเก้านะฮะ ซึ่งตัวนี้เขาเรียกว่าโพแทสเซียม หรือโพลิเมอร์นั่นเองนะฮะ ซึ่งจะช่วยต้นไม้รอดประมาณ สี่ห้า เดือนมันก็จะมีน้ำหล่อเลี้ยงรากของมันซึ่งผมตัดสินใจปลูกต้นไม้ ในช่วงเดือนกรกฎา กรกฎาช่วงปี ปีหกหกสองนะฮะปีหกสองกรกฎาหกสองช่วงนั้นกรกฎาหกสองผมเริ่มปลูกปลูกผมก็ ก็ทำไปงั้นน่ะไม่คิดว่ามันจะรอดนะฮะแต่ อาศัยเรียนรู้ ผมก็ ทำมาระยะหนึ่ง สุดท้ายก็ นี่แหละฮะ เนี่ยตอนที่ผมปลูกนะฮะ ไม่มีน้ำ พื้นที่ก็แห้งแล้งดินนี่แข็งโป๊กแต่ผมจะจะขุดลึกหน่อย เพราะว่าดินหน้าดินข้างบนเนี่ยมันจะแห้งเพราะว่ากลัวมันจะไม่รอดผมก็เลยต้องขุดลึก ขุดลึกลงไปประมาณเกือบศอกนะฮะแล้วก็ผมทำพูนพูนขึ้นมาสูงหน่อยเพราะว่าไอ้ที่ผมทำพูนพูนเนี่ยผมกันหน้าหน้าฝนนะหน้าฝนเนี่ยน้ำจะนองที่นาแล้วมัน ผมกลัวมันรากมันจะเน่ากลัวมันจะตายนะในความคิดผมผมก็ทำทำไปเรื่อยนะผมคิดว่ามันจะทำต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ผมก็ทำ นะฮะ สุดท้ายผ่านไป ประมาณเกือบปี ก็ ก็เริ่มเห็นสีเขียวนะประเด็นหนึ่งคือว่าผมต้องทำรั้วนะเพราะว่ามันมันเวลาหน้าแล้งเนี่ยเวลา หน้าเก็บเกี่ยวเสร็จเนี่ยวัวควายชาวบ้านก็จะปล่อยวัวควาย ผมก็เลยต้องลงทุนทำรั้วไป ลงมือเองนะฮะซื้อวัสดุเองอะไรเอง ลงลงมือเองทำ นะก็ทำไป ผ่านไปเกือบปีก็ ก็เริ่มเห็นสีเขียว ผมก็เออมันรอดละเรามาถูกทางละนะถึงต้นมันจะเล็กอย่างเงี้ยมันไม่ตายนะต้นไม้ที่ผมปลูกเนี่ยก็จะเป็นพวกพยุงเป็นหลักประดู่ ชิงชันมะค่า อะไรพวกเนี้ย เนี่ยเนี่ยรั้วเนี่ยผมก็ทำเอง นะ ทำเอง ทำกับพี่อ่าทำกับน้องชาย แล้วก็พี่พ่อพ่อพ่อสามคนสี่คน มาช่วยกัน ทำรั้วพวกเนี้ย เนี่ยนะ ถามว่ามันเหนื่อยไหมมันร้อนไหมก็ร้อนครับเหนื่อย แต่แต่ก็สู้ครับเพราะผมคิดว่ามันมันไม่มีทางไปแล้ว ก็คือถามว่าไม่มีทางไปเกิดจากอะไรก็สังคมเศรษฐกิจ โดนผลกระทบ ผมไม่พูดคนอื่นหรอกผมเนี่ยตัวผมเองเนี่ยโดนผลกระทบหนักเลยผมก็ไม่รู้จะไปยังไง หนี้สินลุงตุงนางผมก็คิดว่าเออจะทำยังไงดี ชีวิตจะรอดผมก็มองเห็นแล้วว่าสุดท้ายมันก็ไม่พ้นแผ่นดิน แผ่นดินที่ให้เราเกิด เราจะต้องมาพัฒนา เรามาพัฒนาเขา เพื่อที่จะอาศัยเขาเพื่อมีชีวิต เพื่อลูกหลาน เพื่อ อนาคต คือไม่ต้องร่ำรวยอะเราไม่ต้องไปพูดถึงร่ำรวยหรอกเพราะว่ามันมันยากการจะร่ำรวยแต่เราต้องการความยั่งยืนความยั่งยืนจะทำยังไงเนี่ยเป็นเป็นประเด็นที่ผมต้องหันกลับมาสู่แผ่นดินเกิด มาสู่แผ่นดินแม่ที่ที่ผมจะต้องทำ ปลูกต้นไม้ ปลูก พืชปลูกอะไรต่างๆแต่ตอนนี้พวกผลไม้พวกแนวผลไม้พวกพืชพืชล้มลุกนี่ผมยังไม่ทำเพราะว่าผมจะต้องสร้างป่าก่อน เพราะพื้นที่ของผมเนี่ยมันจะแห้งแล้งถ้าไม่มีป่าเนี่ยผมคิดว่ามันจะรอดยาก อ่าอันนี้ครับ อันนี้คือคือที่ผม ปลูกใหม่ๆนะฮะนี่ที่ผมจะใช้โพลิเมอร์รองก้นนะฮะโพลิเมอร์ก็คือโพแทสเซียมนะฮะ มันถามว่าโพลิเมอร์มันคืออะไรนะ โพลิเมอร์มัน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 เป็นสารที่ คล้ายๆคือมันผลิตจากมันสำปะหลังนะฮะ คือมันคล้ายๆพอเราผสมน้ำแล้วเนี่ยมันมันมันเป็นวุ้นๆคล้ายๆวุ้นคล้ายๆแป้งคล้ายๆสาคูที่มันนั่นแหละถามว่าวุ้นๆมันคืออะไรคือมันอมน้ำมันอมอยู่อย่างนั้นอ่ะมันอมอยู่อย่างนั้นประมาณสี่ สี่ถึงห้าเดือนและหลังจากนั้นเราก็ พอถึงหน้าฝนเราก็กะว่าเราจะปลูกช่วงไหน ช่วงไหนแล้วก็ผ่านไปสักสามเดือนสี่เดือนเนี่ยฝนมาคือต้นเราคิดว่าต้นไม้มันก็รอดแล้วแต่ระหว่างที่ฝนจะมาเนี่ยเราทำยังไงไม่ให้ต้นไม้เราตายในขณะที่พื้นพื้นที่เราเนี่ยมันไม่มี น้ำไม่มีระบบน้ำเพราะว่าอย่างผมเนี่ยอะต้นทุนจำกัดเนี่ยผมไม่มีสตังค์ที่จะไปทุ่มทุนสร้างระบบน้ำเป็นแสนๆเนี่ยคือผมไม่มีปัญญา ผมก็จะใช้แท็กติก อ่าจะใช้ไอเดียจะใช้ หาแนวทางที่มันจะทำยังไงให้ต้นไม้มันรอดแค่นั้นนะนี่คือเป็นที่มาที่ผมเลือกใช้ โพลิเมอร์สารอุ้มน้ำเพื่อรองก้น หลุมต้นไม้ที่ผมจะปลูกอ่า อ่านี่คือความคือวิธีการของผมซึ่งเพื่อนๆที่สนใจที่ว่าทำเนี่ย เอ่อจะปลูกต้นไม้หรือจะปลูกพืชอะไรก็แล้วแต่นะหน้าแล้งที่คิดว่าไม่อยากรอฝนเนี่ยอยากจะปลูกให้มันเร็วๆก็เนี่ยครับผมแนะนำฮะโพลิเมอร์ สารโพแทสเซียม ซึ่งมันจะช่วยได้ราคาไม่แพงและมันสามารถใช้ได้เยอะมากก็คือว่ากิโลเนี่ยคุณใช้ได้เป็นสิบไร่อะนะพูดถึงอะถ้าเวลาคุณจะใช้จริงๆอะเพราะมันรองก้นนิดเดียวตักมากระบวยนิดเดียวก็ก็ใช้ได้แล้วต่อต่อต้นไม้หนึ่งต้น มันจะอุ้มน้ำอยู่ประมาณ สี่ถึงห้า เดือน นะฮะ ก็รอดแล้ว ซึ่งผมปลูกตอนนั้นเนี่ยคนก็งงนะว่าทำไมแห้งแล้งดินแข็งขนาดนั้นทำไมต้นไม้ผมเขียวๆแตกยอดมา ก็เพราะต้นไม้มันดูดกินน้ำที่ที่ผมรองก้นนั่นแหละ คือคือสารโพลิเมอร์ตัวนี้แหละฮะนั่นแหละเป็นที่มาที่ว่าทำไมต้นไม้ผมถึงรอด ชาวบ้านหลายคนก็ก็งง ว่าทำไมมันรอดนะฮะ อ่าแล้วหลังจากนั้นพอผ่านไปเข้าสู่ฤดูฝน พอเข้าสู่ฤดูฝนต้นไม้เราก็รอดแล้ว ต้นไม้เราก็รอดแล้วฝนโปรยมาชุ่มฉ่ำพื้นที่ ต้นไม้ได้ กินน้ำได้ดูดน้ำ จากเทวดาที่โปรยลงมาช่วยนะฮะ มันก็รอดทีนี้เราก็ไม่ต้องไปรดน้ำแล้วเพราะว่ามันรากมันเดินไปไกลแล้วคือมัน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 อยู่ได้ด้วยตัวมันเอง เราก็แค่คอยดูแล ก็ดูแลก็ไม่ต้องดูแลอะไรมากนะเพราะว่าสวนป่าเนี่ยไม่ไม่ต้องดูแลอะไรมากนะสระน้ำที่ผมขุดก็น้ำก็เต็ม ต้นไม้ก็เริ่มมีชีวิตนะสวยงาม เริ่มเป็นกอเป็นพุ่มขึ้นมานะผ่านไประยะเวลาหนึ่ง ผมก็ คิดว่ามาถูกทางแล้วมัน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 ได้ผล มันได้ผล มันได้ผล เรื่องหลายๆคนนี้ก็พูด ก็คือเชิง เชิงถกกันนะว่ามันจะรอดหรือมันจะไปยังไงอ่ะแต่เพื่อนๆคิดดูดิฮะเนี่ยเนี่ยสวนป่าผมนะ จากก่อนหน้านี้ที่มันพื้นที่ที่มันไม่มีอะไรเลยมันมันแห้งแล้งมันมันมีแต่ฟางข้าวตอซังฟางข้าวเนี่ยตอนนี้ดูสิฮะมันเป็นสวนป่าหย่อมๆแล้วเป็นสวนป่าเล็กๆซึ่งมันยังไม่ได้เป็นป่าใหญ่เพราะว่ามันเพิ่งจะทำได้ปีเสร็จ ได้ปีเศษๆเองนะยังไม่ถึงสองปีเลย อ่าผมคิดว่าถ้าสักสามปีเนี่ยผมคิดว่ามันต้องเป็นป่าแล้ว มันต้องเป็นป่าแล้วทีนี้ผมคิดว่าเมื่อมันเป็นป่าแล้วเนี่ยความชุ่มชื้นความ ร่มเงาของต้นไม้ มันก็จะนำพาซึ่ง นกกาอะไรหรือว่าดินมันก็ชื้นดินอุดมสมบูรณ์มีสิ่งมีชีวิตจุลินทรีย์อะไรมันจะมาอยู่เนี่ยผมคิดว่าผมก็จะลงพวกผลไม้ตาม ผลไม้นะฮะผลไม้อย่างเช่นพวก อะไรที่มัน กินได้แล้วก็มีราคาแพงหน่อยแล้วก็ผมก็จะทำนะเพื่อกินแล้วก็เพื่ออาจจะเหลืออาจจะแจกจ่ายหรือขายหรืออะไรก็แล้วแต่ นะฮะสุดท้ายนี้ผมก็ขอบคุณมากนะฮะใครที่สนใจก็ลองดูนะฮะผมคิดว่าการทำสวนป่าก็คือมันมันมีความหวังนะมันทำให้เราเพลิดเพลินทำให้เรามีความหวังนะก็อยากจะชวนเพื่อนๆทำนะขอบคุณมากครับสวัสดีครับแค่นี้ก่อนนะฮะ